จินตนาการที่อามามิคุงเห็นจะเป็นแบบไหนกันนะ เอาจริงๆผมก็ยังไม่รู้เลย
อืม ดีเลย ดูเหมือนว่านายจะเสร็จสิ้นงานทั้งหมดแล้วนะ
หา งาน หมายความว่ายังไง
อะอะไร ฉันกำลังพูดถึงปัญหาทางคณิตศาสตร์ นายเองก็ทำเสร็จหมดแล้วนี่ Shuichi คุง
ปัญหาทางคณิตศาสตร์ เขาเป็นติวเตอร์ส่วนตัวของผมงั้นเหรอ เขาดูเป็นมิตรเกินไปที่จะเป็นครูนะเนี่ย
นั่นเป็นเหตุผลที่นายคือนักเรียนคนโปรดของฉัน Shuichi คุง เยี่ยมมาก ทำได้ดีมากเลยล่ะ
พอพูดแบบนั้น อามามิคุงก็เริ่มลูบหัวผมเบาๆ นี่คงเป็นช่วงเวลาแห่งความฝันของอามามิคุงใช่ไหม ถ้าผมหยุดมันตรงนี้ มันจะทำให้เขารู้สึกแย่เมื่อตื่นขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นผมคงคิดว่าคงช่วยไม่ได้แหละนะ อามามิคุง ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะ แม้ว่านี่จะเป็นจินตนาการของเขา แต่การได้รับการปฏิบัติเช่นนี้โดยใครบางคนในวัยเดียวกันทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ
อามามิคุงเหรอ
น้ำเสียงของอามามิคุงเปลี่ยนไป เขาดึงมือของเขาออกไปด้วยความสลด
นายเนี่ยทำตัวเองเหมือนโตขึ้นแล้วเลยนะ เมื่อไม่นานมานี้ นายยังเรียกฉันว่าพี่ Rantaro เลยนะ
หา ผมเคยพูดด้วยเหรอ แน่นอนว่าผมไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องนั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ผมตั้งใจพูดกับเขาแบบนิ่ง
<laughs> ฉันคิดว่าตอนนี้นายคงเกลียดฉันแล้วล่ะ
ๆ อะไรนะ
แน่นอนว่านายคงโกรธฉันอยู่ ฉันเป็นคนหนึ่งเลยล่ะที่เห็นแก่ตัว ฉันจะบอกนายว่าฉันจะเลิกเป็นครูแล้วล่ะ
จะเลิกเป็นครูแล้วงั้นเหรอ
ฉันคงบอกไม่ได้หรอกนะว่าทำไม เพราะนายอาจจะไม่เชื่อใจฉันอีกแล้วก็ได้
อะไรกันเนี่ย เขาดูจริงจังมากเลยนะ ผมควรจะตอบว่ายังไงดี ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นแก่ตัวจริงๆนั่นแหละ อยากจะบอกว่ามันอันตรายเกินไปที่นายจะพัวพันกับฉัน และฉันต้องการให้นายเดินหน้าต่อไปโดยไม่รู้เรื่องนี้จะดีกว่า
อันตรายยังไงอะ
อ้าย โทษทีที่พูดอะไรบางอย่างที่ทำให้นายกังวลนะ ฉันอยากให้นายลืมสิ่งที่ฉันพูดออกไปด้วยนะ
ผมคงไม่สามารถที่จะลืมมันได้ และคุณเองก็ดูจะจริงจังมากด้วย
แต่นายไม่ต้องกังวลอะไรหรอกนะ ในฐานะครูสอนพิเศษแล้ว ฉันจะปกป้องนายเอง ไม่มีอะไรทำร้ายนายได้ ฉันคงรู้สึกแย่ ถ้าฉันไม่สามารถปกป้องคนสำคัญของฉันได้
ปกป้อง ปกป้องจากอะไร ผมไม่สามารถตามจินตนาการของอามามิคุงได้เลย ผมคิดว่ามีความลึกลับมากมายรอบๆอามามิคุง แต่นั่นไม่เปลี่ยนแม้แต่ความคิดของเขา เดเดี๋ยวก่อนอามามิคุง ผมไม่เข้าใจสถานการณ์เลยแต่ นั่นไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขหรอกนะ หากคุณพยายามที่จะแบกรับบางสิ่งบางอย่างที่ร้ายแรงทั้งหมดไว้ด้วยตัวเอง นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขเลย นั่นก็ไม่ผิดนะ ที่อามามิคุงจะเป็นห่วงผม ผมก็ไม่สามารถปล่อยมันไว้แบบนั้นได้ บางทีคุณอาจจะมองว่าผมเป็นแค่นักเรียนคนหนึ่ง ดังนั้นคุณจึงไม่คิดว่าผมสามารถปกป้องคุณได้สินะครับ แต่ผมนะไม่ต้องการได้รับการปกป้องและลบล้างทุกอย่างหรอกนะ
Shuichi คุง
คุณบอกว่าคุณจะเลิกเป็นครูใช่ไหม จากนี้ไปเราจะไม่เป็นเหมือนเดิมงั้นเหรอ คุณสามารถบอกอะไรกับผมได้นะ ผมรู้ว่าผมสามารถช่วยคุณได้
<laughs> นายพูดอะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิดเลยนะเนี่ย แต่ฉันโล่งใจนะที่นายไม่ได้เกลียดฉันเลย ถ้าฉันตายไปในขณะที่ถูกเกลียด ฉันก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้หรอก
คุณอย่าพูดแบบนั้นสิ
ฉันล้อเล่นนะ
มันฟังดูไม่เหมือนกับว่าเขาล้อเล่นเลย ถ้าเขาไม่ระวังเขาอาจจะตายจริงๆก็ได้ อามาเมะคุงอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นงั้นเหรอ แต่อย่างน้อยนั่นก็คือสิ่งที่เขาจินตนาการเอาไว้
Shuichi คุง มันโอเคจริงๆเหรอ ถ้านายจะฟังเรื่องราวของฉัน นั่นก็หมายความว่านายกำลังเดินไปในเส้นทางที่อันตรายนะ
มันคงจะดีกว่าถ้าหากปล่อยให้คุณเผชิญหน้ากับอันตรายด้วยตัวคนเดียวนะ
นายนี่โตขึ้นมาแล้วจริงๆสินะ <laughs> ฉันแพ้แล้วล่ะ ฉันจะบอกนายทุกอย่างเลย แต่จนกว่าบทเรียนนี้จะจบลง เราจะสามารถใช้เวลาตามปกติได้ใช่ไหม เวลาที่ฉันใช้ในฐานะคุณครูของนาย มันทำให้ฉันรู้สึกสบายใจมากเลยล่ะ
อืม แน่นอนอยู่แล้ว เมื่อผมตกลง อามามิคุงก็ยิ้มอย่างเป็นมิตร แบบที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ผมจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่เขามอบให้ผมเลยล่ะ